เมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบ นาทีวันนี้ค่ะ ที่หอประชุมร้อยปี มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีสามพร้าว นายวรายุทธตรีวัฒนสุวรรณ อดีตนายกสโมสรโรตารี่บ้านเชียง เป็นประธานเปิดกิจกรรม จี อี Challenge การแข่งขันสมการทางคณิตศาสตร์ครั้งที่ สิบ และการต่อคำศัพท์ภาษาอังกฤษครั้งที่ สิบสอง ในวันวิทยาศาสตร์ราชภัฏอุดรธานี วิชาการ โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์วรวัฒน์ทิพย์จ้อย ผู้อำนวยการสำนักวิชาศึกษาทั่วไป เจ้าหน้าที่สำนักวิชาศึกษาทั่วไป กรรมการสโมสรโรตารี่บ้านเชียง และนักเรียนเขตพื้นที่การศึกษาอุดรธานี และจังหวัดใกล้เคียงเข้าร่วมงานค่ะ สำหรับการจัดการแข่งขัน จี อี Challenge นี้ถือได้ว่าเป็นเวทีในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้จากผู้เชี่ยวชาญ ผู้มีประสบการณ์ ซึ่งเป็นหัวใจหลักในการสนับสนุนให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมค่ะ ได้พัฒนาองค์ความรู้ทางด้านทักษะทางคณิตศาสตร์ และทางด้านทักษะภาษาอังกฤษ ในรูปแบบของเกมการแข่งขัน กิจกรรม เอ แมท และกิจกรรม Crossword พร้อมกับการบูรณาการทางวิชาการ การใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และเป็นการฝึกฝนสมาธิตลอดจนสามารถนำองค์ความรู้ที่ได้ค่ะ มาพัฒนาและต่อยอดในขั้นต่อไป ซึ่งกิจกรรมดังกล่าวนะคะ ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจากโรงเรียนต่างๆ ในเขตพื้นที่บริการของมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี รวมไปถึงจังหวัดในเขตพื้นที่อื่นๆค่ะ โอกาสนี้โรตารี่บ้านเชียงยังได้มอบเงินรางวัล ได้ได้มอบรางวัลเครื่องเขียนจำนวน สองร้อย ชุด ให้กับตัวแทนนักศึกษาคณะครุศาสตร์ เพื่อนำไปเป็นของรางวัลแจกในบูธและคณะครุศาสตร์อีกด้วยค่ะ
มหาวิทยาลัยราชภัฏเป็น จี อี Challenge นะครับ โดยการแข่งขัน เอ แมท และ Crosswords เอ แมท ก็จะเป็นการแข่งขันทางด้านคณิตศาสตร์ ส่วน Crossword ก็เป็นการแข่งขันทางด้านภาษาอังกฤษนะครับ ก็จากการที่ได้ไปดูกับน้องๆนักเรียนนักศึกษาที่มาแข่งขันกันก็รู้สึกทุกคนมีความพร้อมนะครับ ก็จะมีสอง สองเวทีนะครับ เวทีหนึ่งก็จะเป็นการแข่งขันทางด้าน เอ แมท ก็คือเรื่องคณิตศาสตร์ ส่วนอีกเวทีหนึ่งก็จะเป็นด้าน Crossword ก็จะเป็นภาคภาษาอังกฤษ น้องๆแต่ละคนก็มาจากหลากหลายโรงเรียนนะครับ ในพื้นที่ของอุดรธานี หนองคาย หนองบัวลำพู บึงกาฬ และก็จังหวัดรอบๆมีทั้งเมื่อกี้ก็เจอที่มาจากสกลนครด้วยนะครับ แต่ละแต่ละแต่ละทีมก็จะมีทีมมาสองคนนะครับ ก็ได้มาแข่งขันกันก็ดูแล้ว